One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนครับหลายคนมีปัญหาเรื่องแอร์นะครับตัวนี้เป็นแอร์ของ Navara Caliber นะครับ เป็น cab ทีนี้ผมก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ของ Navara นะครับ ก็ได้ไปซื้ออะไรนะครับ อ่าอะไรแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี ไม่โชว์นะครับ มันจะติดติดดับดับ บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ดับนะครับ หลายคนเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เลย ตัดสินใจไปซื้อเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ หลายคนมีปัญหานะครับ ไฟ เอ ซี ไม่ติดนะครับ อยู่แผงหน้าปัดนะครับ ปรากฏว่าแผงวงจร เกิดอาการ เสียนะครับ ก็เลย ไม่ทำให้ ทำงานนะครับ กับนี้ครับผม หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี้อยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเกิดเรา ไปซื้อข้างนอกน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าไปที่ศูนย์นิสสันเลยนะครับ สองพันแปดร้อย รวมบวกภาษีแล้วก็เกือบ สามพัน นะครับ แต่ว่าเราใส่เองได้นะครับ โดยวิธีการใส่ปลั๊กนี้กับปลั๊กนี้ สองอันเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
จุดเกิดเหตุอยู่ที่โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกรัชดาท่าพระ
นะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่สตาร์ทรถแล้วนะครับ นี่ครับไฟ เอ ซี มันไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ ครับกดแล้วไม่ขึ้น ครับเปิดก็ไม่ขึ้นนะครับ มีแต่ลมออกมานะครับนี่ ครับ มีแต่ลมออกมา ครับ แต่ไฟไม่ขึ้นนะครับ หมุนตรงไหนก็ไม่ขึ้นนะครับ กดก็ไม่ขึ้น ถ้าไฟขึ้นมันจะโชว์นี่ครับ โชว์ตรงนี้สองสามอัน เราจะเปลี่ยนแผงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ครับมันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ยกออกมา นี่ครับ มันจะมีสายไฟพ่วงอยู่สองสามเส้นนะครับ เราก็จะ ขัน ขันตัวนี้ออกนะครับ โดยน็อต อ่ามันจะมีน็อตอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเรามาเอากัน ขั้นแรกนะครับ นี่ครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ครับเขาจะล็อกไว้เราก็ อ่ามันจะล็อกแบบนี้นะครับ เราแค่เลื่อนลงนี้นะครับ เลื่อนลงแล้วก็ดึงออก ดึงออกเลยครับ ครับเลื่อนลงแล้วก็ดึงออก ส่วนตัวนี้จะมีบางอยู่ตรงนี้ครับ เราแค่มือกดกดแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่ครับ แล้วก็มีสายหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ก็ดึงออกอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีน็อตอยู่สี่ตัวครับนี่หนึ่งตัวตรงนี้ นี่ครับตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับน็อตสี่ตัวหนึ่งสอง สามสี่นะครับเสร็จแล้วก็ดึงออกมานี่ครับ แล้วเก็บน็อตเอาไว้ก่อน นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ของเก่านะครับ ครับ นี่ของเก่านะครับฝุ่นยังเกาะอยู่เลยครับ นี่ผมซื้อมาใหม่นะครับสองพันแปดนะครับนี่ ครับหน้าตาเหมือนกันเด้เลย เวลาเราใส่นะครับเราก็ใส่น็อตสี่ตัวเดิมนะครับเราแค่ อันใหม่นะครับเราก็วางลงไป แค่นี้เองครับ ครับพอขันน็อตเสร็จสี่ตัวเราขยับดูครับว่ามันแน่นแล้วแล้วก็ เดี๋ยวลองไปใส่ดูเลยครับผม วิธีการใส่นะครับเราก็นี่ครับ มันจะมีสายของมันอยู่แล้วนะครับนี่ก็ใส่ตามนี่เลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็ใส่สายนี้ สายนี้แล้วก็สายนี้สามสายเองครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาขวมไปเลยครับในตำแหน่งที่เราดึงออกมาสักครู่นะครับ ก็ใส่แง่งมันด้วยกัน ตามที่เราดึงออกเลยนะครับแล้วก็ ผลักลงไปเคาะลงไปไม่มีน็อตนะครับตรงนี้ไม่มีน็อตกัน ดูมันเข้าแล้วก็โอเคครับ เสียบเรียบร้อยครับนี่ แค่นี้เองครับแค่ดันดันเข้าอย่างนี้ครับอยู่แล้ว ทีนี้เราก็สมาสตาร์ทรถดูนะครับ ว่าไฟ เอ ซี มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ครับแล้วก็ กุญแจนะครับ นี่ครับถ้าไฟ เอ ซี ขึ้นจะขึ้นอย่างนี้เลยครับนี่นี่ครับ นี่ก็สตาร์ทดูครับ เรียบร้อยครับผมนี่คือติดแล้วครับพอเราเปิดตรงนี้ไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ กดนี่ครับ แอร์มาแล้วครับเย็นแล้วครับผม ปิดได้นะครับเปิด ปิดเปิด นี่ก็เปิดได้เหมือนกัน ครับเรียบร้อยครับผมวิธีการเปลี่ยน แอร์ไปนะครับโดย เราทำเองนะครับ ไปซื้อแอร์ใหม่มานะครับเราก็มาทำเองก็ ครับปิดเปิดแล้วเปิดค้างไว้เลยครับเราเปิด มีลมมาแล้วครับลมเย็นนะครับ โอเคก็ใช้ได้ครับผมประมาณนี้เลยครับ ครับลมก็มาแล้ว เดี๋ยวผมจะถอให้ดู ลมเย็นครับ ครับ ก็ ลมก็เย็นแล้วครับผมนี่เอามือรู้เลย นี่พอไฟตัวนี้ขึ้นก็คือแอร์เย็นครับผม โอเคครับก็ คลิปดีๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนเจ้าแผงวงจรแอร์ของนาวาร่านะครับง่ายๆเลยนะครับก็ถ้ามีประโยชน์กดติดตามไว้นะครับ แล้วคลิปหน้าช่างแต่ผมมีอะไรใหม่จะนำฝากเพื่อน
Come on, come on.